สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า จีนนั้นได้ประกาศนะครับไม่จัดหาอาวุธแก่รัสเซียสำหรับนำไปทำสงครามในยูเครนโอลาฟโชเปิดเผยถึงเรื่องนี้ระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับทางด้านเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปในขณะที่เออร์ซูลาฟอนเดเลเยนนั้นบอกนะครับว่าถึงตอนนี้สหภาพยุโรปนั้นยังไม่ได้รับหลักฐานใดๆจากสหรัฐซึ่งกล่าวอ้างว่าจีนนั้นกำลังพิจารณาจัดหาสนับสนุนเรื่องของอาวุธร้ายแรงเพื่อไปใช้เข่นฆ่าประชาชนคนยูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐหนึ่งในนั้นรวมถึงแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้ออกมาแสดงความกังวลว่าจีนนั้นอาจจะมีการมอบอาวุธต่างๆเช่นโดรนกามิกาเซ่ให้กับรัสเซียซึ่งกระตุ้นให้บรรดานักการเมืองยุโรปพากันส่งเสียงเตือนไปยังจีนนะครับว่าให้ดำเนินการยุติเรื่องนี้เสียหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีก็บอกนะครับว่าจีนนั้นควรที่จะอดทนอดกลั้นต่อการกระทำดังกล่าวและหันมาใช้อิทธิพลของตนเองโน้มน้าวรัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนในการแถลงข่าวนั้นโอลาฟโชกล่าวอ้างว่าจีนได้มอบคำรับประกันว่าพวกเขาจะไม่ส่งมอบอาวุธแก่รัสเซียและเราทุกคนเห็นพ้องกันว่าไม่ควรมีการส่งมอบอาวุธและรัฐบาลจีนประกาศว่าจะไม่ส่งมอบอาวุธเช่นเดียวกันนายกรัฐมนตรีเยอรมนีตอบคำถามของนักข่าวนะครับว่าเรายืนยันได้ในเรื่องนี้ใช่หรือไม่ซึ่งทางด้านโอลาฟโชนั้นก็บอกว่าเราสามารถที่จะยืนยันในเรื่องนี้และกำลังจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ความเห็นของโอลาฟโชถือว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมากเพราะว่าจีนยังไม่เคยปฏิเสธอย่างเปิดเผยต่อความเป็นไปได้ในการส่งมอบอาวุธแก่รัสเซียในขณะที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชนั้นชี้ว่าจีนให้คำรับประกันในเรื่องนี้โดยตรงกับทางด้านเยอรมนี ขณะที่โจเซฟบอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปเคยให้คำรับประกันแบบเดียวกันนี้เมื่อเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยบอเรลเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าหวังอี้นักการทูตระดับสูงของจีนบอกกับเขาระหว่างการพูดคุยส่วนตัวที่ประชุมด้านความมั่นคงในเมืองมิวนิกช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ว่าจีนนั้นจะไม่จัดหาอาวุธแก่รัสเซียแต่กระนั้นก็ยังคงจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นหรือว่ายังคงเฝ้าจับตามอง เออร์ซูลาฟอนเดเลเยนกล่าวกับผู้สื่อข่าวอีกว่าสหภาพยุโรปนั้นยังคงไม่พบหลักฐานใดๆที่ว่าจีนนั้นกำลังพิจารณาส่งมอบอาวุธแก่รัสเซียจนถึงตอนนี้บอกไม่มีหลักฐานที่จะบ่งชี้แบบนั้นนะครับเธอบอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับสหภาพยุโรปจะสนับสนุนมาตรการการคว่ำบาตรจีนหรือไม่หากว่ามีการส่งมอบอาวุธเกิดขึ้นเธอก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นยังไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานใดๆที่บอกว่าจีนจะกระทำอย่างนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานั้นออกมาประโคมข่าวว่าจีนจะดำเนินการในการส่งอาวุธให้กับทางด้านรัสเซียแล้วก็สหรัฐเองนั้นก็กำลังหารือกลุ่ม จี เซเว่น เพื่อที่จะวางมาตรการในการเล่นงานจีนหากว่าจีนทำแบบนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ